ภีมกินคู่กับอะไรก็อร่อยนะคะ สมุนไพรถึง สามสิบเก้า ชนิดนะคะ
อืม
เรียบร้อยค่ะวันนี้
เจอกันก็ต้องช่วยกันทำมาหากิน <chuckles>
กินคู่ เจอกันทีไรก็กินทุกที <laughs> ที่ขาดไม่ได้เพราะว่ามันอร่อยสมุนไพรมันเยอะนะคะ
อืม
ปกติก็จะไม่ค่อยทานกาแฟเลยช่วงนี้งดเพราะสุขภาพแต่ว่าพอกินภีมนี่เออสุขภาพมันดีขึ้น
อืม
แล้วก็กินคู่กับขนมปัง
อื้อฮือ
นะคะ ก็อร่อยแล้วก็กินคู่กับนี้ก็อร่อยนะคะ
อืม อืม <chuckles>
อันนี้ก็คือทองม้วน
ขนมทองม้วน อืม
กินแล้วจะได้ทอง
จ้ะ
<laughs> ต้องมากินกันนะคะ อร่อยอร่อยนะคะ
อืม
ชิมชิมดูค่ะ อืม อร่อยสมุนไพรมันหอมสมุนไพร
อืม <chuckles> อืม
ความรู้สึกที่ตอนกินน่ะ อาจจะมีการขมนิดๆแต่มันก็อร่อยนะคะ ขมสมุนไพรนิดๆแต่มันหอม หอมอร่อย
ส้มตำ มีส้มตำเจด้วย ใส่สาหร่าย
เพิ่งกินข้าวเสร็จตะกี้ก็ตามด้วยกาแฟนะคะ
อืม อืม
ของว่างวันนี้กินเป็นแก้วที่สองแล้ว เมื่อเช้าก็หนึ่งแก้วมาแล้ว กินคู่กับสาหร่ายทะเลนะคะ เมื่อเช้าก็ไม่หิวข้าวต้อง <laughs> ต้องแบบว่ามากินข้าวที่บ้านคนอื่นนะคะ
อืม
ไม่ไม่ใช่คนอื่นคนไกลนะคะ เพื่อนกันค่ะ แวะเมื่อไหร่ก็แวะมาได้เลยตลอดเวลานะคะ
อืม
ยี่สิบสี่ชั่วโมงใช่ไหม
จ้ะ แกงส้มอร๊อยอร่อย
<laughs> มาแอบกินแกงส้มเขาเพราะว่าตัวเองทำกับข้าวมันคือต้องแยกเปลี่ยนกันกินนะคะ นี่คือทำอะไรนะปลา
อืม
ปลามาฝากนะคะ
อาหารเจ
ใช่ปลาปลาเจ เรียกว่าปลาอะไรนะ
คนน่ารักมักกินเจนะคะ
ใช่แล้วใช่แล้วเขาเรียกว่าปลาไอ้เนี่ยนะคะ
<chuckles>
ปลาอะไรนะไอ้ผัดผัดใส่ราดพริกพริกแกงพริกแกงใต้
อืม ปลาราดพริก อือฮึ
ฝึกทำอันนี้เขาก็ทำอ่าแกงส้มใต้ลองชิมดูแล้วก็อร่อยนะคะ คือคือข้าวบ้านตัวเอง <laughs> ไม่อร่อย <laughs> ต้องมากินข้าวบ้านคนอื่นนะคะ มีเพื่อนกินเยอะๆแล้วมันก็จะอร่อยนะคะ